ส่วนชาวสวนยางครอบครัวหนึ่งอยู่ที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังก็ปลูกพืชผักสารพัดชนิดในร่องสวนยางเนื้อที่ 5 ไร่ค่ะเพื่อจะได้เก็บผลผลิตขายในระหว่างรอกรีดยางนะคะและพืชที่ขายได้ดีและก็มีคนสั่งซื้อบ่อยๆก็คือตะไคร้ค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดว่าตะไคร้จะทำเงินได้ดีขนาดนี้เพราะคิดแค่ว่าปลูกเอาไว้กินหรือว่าเอาไว้ขายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่พอมีกลุ่มผู้ผลิตพริกแกงใต้สั่งซื้อก็เลยทำให้นางพันนีสัตเสนต้องปลูกเพิ่มขึ้นเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการโดยแต่ละครั้งก็จะต้องตัดตะไคร้ประมาณ 400-500 ต้นขายในราคา 100 ต้น 60 บาททำให้มีรายได้เสริมจากการตัดตะไคร้ขายเดือนละไม่ต่ำกว่า 2,000 บาท นอกจากตะไคร้แล้วพี่พันนีก็ยังมีรายได้จากการขายพืชผักอื่นๆอีกด้วยค่ะโดยปลูกทั้งพืชผักและไม้ผลไว้เต็มพื้นที่ร่องสวนยางพาราอายุ 2 ปีที่บ้านไร่พรุตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังเพราะไม่อยากจะปล่อยให้พื้นที่ถูกทิ้งไว้ให้เปล่าประโยชน์เลยตัดสินใจปลูกพืชที่ต้องกินต้องใช้เพราะถึงจะขายไม่ได้อย่างน้อยๆก็ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ค่ะ
2 ปีแล้วหน้าที่5 ไร่ค่ะนะคะ5 ไร่ แล้วก็ปลูก พืชเสริมลงไปก็มีตะไคร้นี่อยู่ระหว่างต้นยางนะคะอยู่แถวยาง ค่ะ ทั่วสวนเลยค่ะแล้วก็ ระหว่าง แถวยางอ่ะ ร่องยางอะค่ะจะมี กล้วยหญ้าวัว แล้วก็มีอะไรที่กินได้ก็เสริมลงไปมีข่า มีกามิ้น มีทุกอย่าง <laughs> ที่กินได้อะค่ะ
สำหรับการดูแลก็จะใช้ปุ๋ยคอกจากโคที่เลี้ยงไว้ 13 ตัวช่วยลดต้นทุนค่าปุ๋ยเคมีและยังเป็นการบำรุงดินในระยะยาวด้วยส่วนผลผลิตการเกษตรที่เหลือก็จะนำไปทำน้ำหมักจุลินทรีย์เพื่อใช้ฉีดพ่นบำรุงดินร่วมกับปุ๋ยคอกโดยช่วยกันดูแลกันเองในครอบครัวค่ะไม่มีการจ้างแรงงานประหยัดต้นทุนและลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนทุกอย่างค่ะ